สวัสดีครับ พี่น้องโรงพยาบาลขอนแก่น2แล้วก็ฝ่ายเวชกรรมสังคมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาคุยเรื่องของงาน เกี่ยวกับระบบยา มาดู risk ที่สำคัญของระบบยาเป็นตัวอย่างนะครับ เป็น risk ที่เกิดขึ้นจริงในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นนะครับผม เอาอย่างนี้นะครับผม เรามาดู กันนะครับเนี่ยครับ เราก็ ไปดูปีงบประมาณ 2023 นะครับ พบว่า คนก็ฉีดยาเนี่ยไม่ใช่การแพ้ยาซ้ำด้วยเป็นการแพ้ยา แต่เกิด anaphylactic shock นะครับ ก็คือต้องมีการทำ ช่วยชีวิตคนไข้ ก็เกิดในวอร์ดนะครับ ห้องยาผู้ป่วยในเป็นคนรายงาน นะครับ เรามาดู risk ของมันระดับ H นะครับมันคืออะไร นะครับ ก็คือ ลิงก์ระดับ H ก็คือต้องปั๊มต้องช่วยชีวิตนะครับ มีการทำ CPR อาจจะมีใช้อะดรีนาลีนนะครับ ต้องปั๊มหัวใจว่างั้นเถอะ นะครับ อันนี้คือ risk ระดับ H ซึ่งก็พบได้บ่อยนะครับ แทบทุกเดือนนะครับ ในโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นใหญ่ แต่ว่าถ้าเป็นโรงพยาบาลขอนแก่น2หรือว่าตามศูนย์แพทย์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เจอบ่อย แต่ถ้าเราเจอขึ้นเราจะจัดการยังไง นะครับ มาดูกันนะครับ เวลาเกิด anaphylactic shock นะ คนที่ฉีดยาคือพยาบาล งั้น เวลาเราฉีดยาคนไข้ไปแล้วต้องมอนิเตอร์อะไร นะครับ แล้วก็อย่างไง นะครับ ตอบนะครับ หลักๆก็คือ monitor blood pressure pulse rate แล้วก็ oxygen saturation นะครับ อาจจะ ใน 5 นาทีแรก หรือว่าอีกครั้งหนึ่งในครึ่งชั่วโมงหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ก็จะมอนิเตอร์แบบนี้ ถ้า ความดันโลหิตมัน drop มันต่ำลง หรือ heart rate มัน เต้นเร็วนะครับ หรือ oxygen saturation มัน drop ลง เช่นจาก 98 99 เนี่ย เริ่มต้นอยู่ดีเหลือ 90 เนี่ยก็คือคนไข้อาจจะเกิด หลอดลมตีบ bronchospasm หรือความดันมันต่ำมาก เช่น ความดันคนไข้ปกติ 150 ตอนนี้อาจจะเหลือ100เดียวเนี่ยครับหรือมัน drop ลงมา อันนี้ก็เป็น sign เตือนว่าเกิด anaphylactic shock ขึ้นแล้ว อันเนี้ยยาตัวไหน ที่มันเกิด anaphylactic shock ได้บ่อย ที่ผมเจอนะครับตามประสบการณ์ที่อยู่โรงพยาบาลชุมชนก็คือ พวกตระกูลเพนิซิลลินนะครับ เป็นกลุ่มยาฉีดไม่ว่าจะเป็น ampicillin cloxacillin benzathine penicillin G ซึ่งก็ benzathine เนี่ยมี โอกาสใช้นะครับ แล้วก็บางครั้งคนไข้เคยฉีดยามาแล้ว1ครั้งแล้วไปแพ้ครั้งที่2ก็ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเคยฉีดยามาแล้ว1ครั้งจะครั้งที่2จะไม่แพ้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ส่วนมากมันจะแพ้ครั้งที่2นะครับ สมมุติว่าเอาละช็อกแน่นอนแล้ว ต้องตามเพื่อน แล้วก็ตามแพทย์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราฉีดยาที่มีโอกาสที่จะแพ้แบบ anaphylactic shock เนี่ย สิ่งที่สำคัญคือต้อง monitor vital sign นะครับ โดยเฉพาะ blood pressure แล้วก็ pulse rate แล้วอีกตัวหนึ่งที่ช่วยได้คือ oxygen saturation นะครับนะ ก็ อ่ะ1 2 3 4ทำยังไงบ้าง 1 ก็คือ วัดซ้ำให้แน่ใจว่า BP มัน drop ไหม มี ออกซิเจน saturation มัน drop ไหม หรือ heart rate pulse rate ผิดปกติไหม อันที่ 2 ตามเพื่อนตามหมอ ตามเพื่อนพยาบาลตามหมอเข้ามาดู อันที่3เนี่ยบางคนไข้บางคนเนี่ยมันอาจต้องมีการใช้อะดรีนาลีน ซึ่งเราจะไปคุยเกี่ยวกับ high alert drug ว่า อะดรีนาลีนเนี่ยมันต้องใช้ความเข้มข้นแบบไหน ฉีด route อะไร rate ให้เท่าไหร่ นะครับ อย่าไป ให้ความข้นที่มากเกินไป หรือฉีดผิด route หรือให้ rate ที่เร็วเกินไป อันนี้ก็อันตรายนะครับอะดรีนาลีน นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือให้สารน้ำนะครับ ให้สารน้ำ เป็นการลดภาวะช็อกได้ นะครับ แล้วก็ดูเรื่องของ การตีบแคบของหลอดลม ถ้าหลอดลมตีบแคบมาก คนไข้บางรายต้องใส่ tube นะครับ ผมเคยเจอมาแล้วโดนพยาบาลตาม มาดูคนไข้แพ้ยา ผมก็คุยกับคนไข้ปกติ แต่เพราะลองจับชีพจรคนไข้จับไม่ได้ จับชีพจรคนไข้ไม่ได้ ก็ไปตามพยาบาลมาจับ พยาบาลก็จับไม่ได้ พยาบาลจับไม่ได้ก็ไปตามหัวหน้าพยาบาลมาจับ หัวหน้าพยาบาลก็บอกคนไข้ช็อก ผมก็ตามแพทย์ ปรากฏว่าเคสนั้นก็รอดนะครับ เคสนั้นที่ผมช่วยเนี่ยเขาเป็น asthma อยู่แล้ว เขามีโอกาสที่จะแพ้สูง แล้วก็แพ้อะไรไหมครับ แพ้ SF3